วันนี้คนเป็นลูกพี่น้องที่รักครับ เราทำให้พ่อแม่ภูมิใจเราทุกเรื่องเป็นไปได้ยากมากๆบางคนบอกเราพี่น้องที่รักสิ่งที่อยากทำที่สุดตอนนี้คือขอมาอัพกับแม่อยากจะขอโทษกับพ่อแต่เราบอกแล้วทำไมล่ะครับบอกไม่ทันแล้วค่ะอาจารย์มะหนูเสียแล้ว พ่อหนูเสียชีวิตในขณะที่ไม่เคยเห็นลูกทำดีแม้แต่ครั้งเดียว เสียชีวิตในขณะที่เขาไม่เคยเห็นลูกละหมาดต่อแม่ต่อหน้าแม้แต่ครั้งเดียวเสียชีวิตในขณะที่ลูกทำเลวร้ายกับเขาทุกอย่างอย่างเดียวที่บอกถ้าขอได้วันนี้แล้วถ้าอัลลอฮ์ให้1 ล้านบาทกับสลามมาทีเดียวแล้วบอกหนูขอมาอัพท่านจะเลือกอะไร1 ล้านบาทพี่น้องใช้แป๊บเดียวก็หมดแต่วันนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้สลามกับแม่แล้วขอโทษกับท่านมาอัพในสิ่งที่ท่านได้ทำเลวกับท่านไหม พี่น้องถ้าอัลลอฮ์ยกโทษ และแม่ยกโทษสิ่งที่อัลลอฮ์จะคืนกับท่านยิ่งกว่า1 ล้านแน่นอนบอกมาหนูเสียหนูไม่มีโอกาสที่จะขอโทษจะขอมาอัพแก่ท่าน บอกมาเสียครับแล้วตลอดเวลาเราไม่เคยคิดเลยใช่ไหมเราไม่เคยคิดเลยพี่น้อง วันนี้ใครยังมีแม่อยู่กับท่านใครยังมีพ่ออยู่กับท่านพี่น้องทำดีกับท่านเถอะครับหากผิดพลาดใดๆไปจงขอโทษแก่ท่าน ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้องในดุนยาไม่มีใครรักยิ่งใหญ่กว่าคนเป็นพ่อและเป็นแม่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับ ในครั้งหนึ่ง ในสงครามหนึ่งท่านรอซูล ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหาลูกของนางในสนามรบพี่น้องที่รัก ท่ามกลางความวุ่นวายจนกระทั่งนางเจอลูกนางวิ่งเข้าไปกอดลูก ซอฮาบะห์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นพี่น้องที่รักทุกคนที่เห็นภาพ ร้องไห้หมดเลย ลูกกอดแม่ลูกเข้าไปหาลูกหาแม่และแม่โอบลูกและกอดลูกเอาไว้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มองภาพนั้นและบรรดาซอฮาบะห์มองภาพนั้นทุกคนร้องไห้ ซึ้งในความรักที่แม่มีต่อลูกท่ามกลางสงครามท่ามกลางศึกนางไม่ห่วงตัวเองแต่คิดถึงลูกเป็นสำคัญที่สุด จนท่านนบีเห็นภาพท่านรอซูลจึงถามซอฮาบะห์ว่าท่านคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยแม่คนนี้เนี่ย จะสามารถโยนลูกลงไปในไฟได้ไหมซอฮาบะห์ตอบท่านรอซูลทันทีพี่น้องบอกยารอซูลลอฮ์ นางจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด ท่านนบีจึงเปรียบเทียบว่า อัลลอฮ์ทรงเมตตาต่อบ่าวยิ่งกว่าผู้หญิงคนนี้ที่เมตตาต่อลูก ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวถูกเปรียบเทียบในหะดีษให้เห็นเหมือนกับยิ่งกว่าความรักที่แม่มีต่อลูกทำไมถึงไม่เป็นความรักสามีมีต่อภรรยาพี่น้องหรือภรรยามีต่อสามีหรือพ่อมีต่อลูกหรือว่าลูกมีต่อแม่ หรือว่าลูกมีต่อพ่อ หะดีษนี้นบีกำลังจะบอกเราให้เห็นว่าความรักสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะไม่มีใครรักท่านยิ่งกว่าแม่ของท่าน